ของไทยเฮาที่ผมออกไปหันก็ไปเอาไปออกพุ่นแต่ว่ากับยามันต้องกลับมาออกไทยมันเอากันไปเอากันมาอยู่นี่นะ
ครับ
เพราะว่ามันเคยออกมาแล้วอยู่ในไทยเฮามันก็เอาไปออกคือยังสามเจ็ดนี่ผมเบิ่งอยู่บ่ทันโดนเอาสามเจ็ดไปออกแท้ๆก็ออกอีหลี เบิ่งไทม์ไลน์ของเพิ่นว่า
ครับ
คือจังพวกสี่หนึ่งหมู่นี่ก็เคยออกอยู่ไทยเฮานี่เนาะก็เอามาออก พอมันนี่มันก็ ซับกันไปซับกันมาอยู่แต่ว่างวดนี้ก็ ที่จังใดผมเอาสูตรใหม่เด้อคุณพ่อเด้อสูตรนั้นมันหลุดแล้วผมวางไว้แล้ว
ครับ
เอามาไปต่อบ่ได้พุ่นละจนกว่าคนสิเข้ามา นี่นะว่าเพิ่นเลขวิ่งที่ผมจับมาใส่เป็นเลขที่เอาให้เอาคันมัน เอาก็เข้ามาได้สองสามงวดสี่งวดนี่กำลังฮอตดีๆคันไปเข้าต่อเนื่องมาเป็นเจ็ดแปดเก้างวดมาแล้ววิ่งมาแล้วเนาะมันเบิดพลังนะคุณพ่อเบิดไป โดยบ่มี ที่มีคุยในศูนย์จุดฟุตโลดนะ แก้ปัญหาตัวนี้แล้วบ่ได้ทั้งๆที่เฮาไล่ไว้แล้วเข้ายาวไปหลอนซ้อนแท้บ่รู้จักเทื่อ เตรียมตัวโลดว่านี่มันสิหลุดจักมันสิหลุดจังใดอะนะหลุดอีหลี แต่มันเอาก็ งวดสองงวดนี่ล่ะสามงวดนี่กำลังฮอดโดยมากบ่ค่อยหลุดปานใดซุมนี้
ครับ
สูตรที่ให้นี่ผมย้อนหลังเบิ่งแล้วผมบ่เอามันมีอยู่สูตรที่มันถือมาสี่ห้างวดผมบ่เอาผมเอามันเขาก็ถือมาสองสามงวดสูตรตรงนี้ก็เคยถือตั้งแต่ผมให้คุณพ่อแรกๆพุ่นละมันผิดแล้วผมก็วางไว้เพิ่นเวลาเบิ่งแล้วเออตัวนี้มันเป็นจะเอา เพราะว่ามันเอาก็ฮอตอะนะ คันเข้ายาวแล้วมีมันมีโอกาสหลุดคุณพ่อคันเข้าเกินสี่ห้างวดไปแล้วมีโอกาสหลุดแบบง่ายๆนะแต่ตัวนี้คิดว่าจะบ่หลุดดอกเพราะมันเฮาก็เข้าเนี่ย นี่งวดที่สามนี่คุณพ่อเด้อ
ครับ
สูตรนี้มันเคยถือเด้แต่กี้เคยถือเรียงกันสองสามงวดแต่เราโดนบ่ละคุณพ่อก็สิลืมแล้วแต่มันเอาให้ตั้งแต่คุณมา อันช่วงนั้นมันก็เข้า อันเทียบนี่ผมเอาสูตรนี้มาใส่เพราะมันย้อนว่าแล้วมันเป็นงวดที่สามพอดีงวดนี้อาจจะสิเป็นจังไดวะ ตามทำลายสูตรก็คิดว่าจะบ่หลุดนะมันเอากับเข้าใหม่ เพราะช่วงนั้นมันหลุดเดี๋ยวก็เลยว่างไว้ บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ เดี๋ยวนี้ก็สิวิ่งสองตัวคือเก่าเด้อคุณพ่อเด้อวิ่ง
ครับ
บนล่างนำกันผมสิบ่แยกบนแยกล่างเด้อสูตรสูตรสูตรที่ให้มาใหม่นี่อยู่นำกันบนล่างนำกัน แยกบ่ออกเพราะว่าตัวแยกออกได้นะมันก็ไปแล้วหลุดไปแล้ว อัน ก็สิวิ่งสองตัวนะเป็นเลขบ่สูงเพิ่นได้ดอก
ครับ
คุณพ่อเอาเดี๋ยวนี้รถบ่
ครับ
อันวิ่งสองตัวเด้อคุณพ่อเด้อบนล่างนำกันวิ่งสองกับสามเลขไอ้น้อง ของวันศุกร์วันที่ห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะ วันศุกร์ วิ่งสองกับสามบนล่างด้วยกัน ที่จับคู่ให้คุณพ่ออยู่สี่จุด เนียนสองจุด นี่จับคู่คุณพ่อจับคู่เป็น เลขไอ้เลขน้องคือกันตัวสิมาประกบเอาก็ได้มีห้าสองคุณพ่อ จับคู่มีห้าสอง วันนี้ก็ห้าสาม สองห้าสาม แล้วก็หกสองคุณพ่อ หกสาม ยายเรียกน้องกันล่ะ หกสองหกสามทั้งหมดสี่ชุดนี่แหละคุณพ่อว่าคุณพ่อวงกลมโต
หัวตะได้หัวตะได้สามสุดหนึ่งครับ
ฮะ เอาเบิ่งเด้อผมไล่ไหมเริ่มมีห้าสองห้าสามหกสองหกสามเป็นอะไรเรียกน้อง
ครับ
เน้นตัวห้าสองกับหกสามนะคุณพ่อเด้อ ห้าสองกับหกสาม อันเลขสามตัวจับให้สองชุดคุณพ่อมี สองสามตัวหนึ่ง
ตัวไหนครับ ตัวไหนวะครับ
อันสองสามหกคุณพ่อ ตัวเลขสามตัวเด้อ บานนี้ก็ตัวที่สองก็สามห้าสองคุณพ่อ เออสองตัวแล้วคุณพ่อวงกลมตัวสองสามหกคุณพ่อเด้อ วงกลมสองสามหกแล้วตัวเดียวนะ อ่า มันใจเลขสองตัวพี่ละว่ามันใจตามสูตรเนาะคุณพ่อเนาะแต่ว่าสามตัวผมมันใจให้บันไดดอน
ครับ
ใจง่ายคือ กะทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้แล้วคุณพ่อ
ครับอันขั้นสุดเต็มมันสิมีจักคู่ครับนี่
ชุดเต็มมันบ่
ครับ
สิบหกสิบหกชุด
โอ้
มันหลายมันหลายคุณพ่อนี่ผมตัดท่อนลงมาแล้ว โอ้นี่ล่ะ มันเป็นสูตรที่เขาก็วิ่งเขามาใหม่เนี่ยเขาก็เขาใหม่เลยสองงวดนี้งวดที่สาม
ครับ
ก็มีอยู่ซุ่มมันย้อนหลังมึงแล้วมันถือมาสี่หางวดแล้วผมว่ามันยาวแล้วนะมันหลุดเร็วมาครับมันหลุดมันหลุดบ่ออกผมก็เลยเอาตัวกำลังฮอตนี่แหละครับงั้นมันหลุดมันก็ต้องเหลือเลขวิ่งละ นะ เอาตามนี้แหละเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งเพราะว่าบางอันมันก็หลุดแล้วขอโทษทุกพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หลายๆเนี่ยเพราะว่ามันก็บทจากวัดที่ออกตัวใดมันวิ่งมายาวแล้วมันเบิดพลังนะคุณพ่อ
ครับ
มันเบิดพลังมันก็จำเป็น แต่ทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้แล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สุขุทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนี่ล่ะในวันที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหกสิบหกแปดนี่ล่ะสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม พี่น้องแคปหน้าจอด้วยอันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุกวิ่งสองกับสาม จับคู่ห้าสองห้าสามหกสองหกสาม เน้นที่หก ด้วยห้าสองหกสาม เลขสามตัว สองสามหกเป็นตัวเน้น สามห้าสองเป็นตัวรองนะพี่น้องนะเอาแคปหน้าจอครับผม ขั้นมากระจังจัดประมากระพานนะพี่น้องเนาะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม